เมื่อเจ้าแม็กชนะในรอบที่2เกเบรียลจึงได้มาแสดงความยินดีกับแฟรงค์ด้วย ระหว่างนั้นเองเกเบรียลก็ได้หยิบทิชชู่เปียกมาเช็ดมือ ซึ่งเจ้าแม็กก็จำกลิ่นทิชชู่เปียกนี้ได้ ว่ากลิ่นมันเหมือนกับของคนร้ายที่ขโมยแพนด้าไป เจ้าแม็กที่สงสัยจึงได้ตามเกเบรียลไปทันที เจ้าหมาทั้ง3ตัวก็แอบสะกดรอยตามมา เมื่อมีรถมารับเกเบรียล สปริงเกอร์ก็จำชายคนขับรถได้ เพราะเห็นเขาอยู่ในงานเมื่อคืน ส่วนเจ้าแม็กน้องก็ได้กลิ่นหมีมาจากคนขับรถ เจ้าแม็กก็มั่นใจแล้วว่าเกเบรียลคือคนร้ายที่ขโมยแพนด้าไป เจ้าแม็กจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปจับตัวคนร้ายทันที แต่ทว่าเจ้าคามาก็ได้มาขวางเอาไว้ เจ้าแม็กจึงไม่สามารถที่จะเข้าไปจับกุมเกเบรียลได้ แล้วเกเบรียลก็ได้ขับรถหนีไปทันที เจ้าแม็กจึงได้รีบกลับมาบอกกับแฟรงค์แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เข้าใจการสื่อสารของเจ้าแม็ก ระหว่างนั้นเองเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ได้มาจับตัวเจ้าแม็กไป เนื่องจากเจ้าแม็กจะเข้าไปทำร้ายคุณเกเบรียล สุดท้ายแล้วเจ้าแม็กก็ได้ถูกควบคุมตัวและถูกจับขังอยู่ที่เทศบาล ต่อมาแฟรงก์ก็เริ่มสงสัยในตัวเกเบรียล เขาจึงได้เช็คประวัติของเกเบรียล แฟรงก์จึงรู้แล้วละว่าทุกงานที่มีสัตว์เข้าประกวดหายตัวไป เกเบรียลก็จะอยู่ในงานประกวดนั้นเสมอ วันต่อมาแฟรงก์ก็ได้ใช้ตาของตำรวจเพื่อช่วยเจ้าแม็กออกมาจากเทศบาล ซึ่งก็มีวิธีเดียวที่จะสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ คือให้เจ้าแม็กชนะการประกวด ถ้าเจ้าแม็กชนะการประกวดเกเบรียลก็จะมาจับตัวแม็กไป ทีนี้เราก็จะรู้ที่ซ่อนของคนร้ายจาก GPS ที่อยู่ในปลอกคอ ซึ่งเดซี่ก็เข้ามาแข่งในรอบสุดท้ายเหมือนกัน การแข่งขันในรอบสุดท้ายนี้จะเป็นการแข่งประกวดลักษณะของสุนัข โดยจะมีกรรมการเป็นผู้ตรวจสอบร่างกายของสุนัข ซึ่งเจ้าแม็กก็ได้รับคำชมว่ามีลักษณะท่าทางที่สง่างามมาก แต่เมื่อประกาศผลออกมา มันก็กลายเป็นเดซี่ที่ชนะการประกวด แล้วแผนการที่แฟรงค์วางไว้ มันก็ได้ล้มเหลวลง อยากดูหนังเต็มเรื่องต้องที่นี่เท่านั้น ดูบอลดูหนัง .com